ณ อาณาจักรแห่งหนึ่ง มีพระราชาและพระมเหสีที่มีพระธิดามีรูปโฉมงาม ทรงมีนามว่าเจ้าหญิงจันทราเทวี นอกจากพระองค์จะมีความงดงามแล้ว ยังมีจิตใจที่อ่อนโยน เมตตา ร่าเริงแจ่มใส และเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม พระองค์จะคอยช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่เหล่าพสกนิกรให้มีความสุขอยู่เสมอ ในอีกด้านหนึ่งของเมืองก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวัน เขามีอาชีพประติมากรช่างปั้นหุ่นที่มากด้วยฝีมือ สามารถปั้นหุ่นดินที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม ทุกๆวันเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการทำงานเงียบๆคนเดียวในบ้าน โดยไม่ค่อยออกไปพบปะผู้คน ทำให้ชาวบ้านคิดว่าวันนั้นเป็นคนรักสันโดษ พูดน้อย และไม่มีเพื่อน วันหนึ่ง เจ้าหญิงจันทราเทวี ก็คิดจะปลอมตัวเป็นสามัญชน ออกไปเที่ยวเล่น และตรวจตราความเป็นอยู่ของราษฎรเช่นเคย พระองค์จึงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดา และแอบหลบออกไปนอกวังโดยไม่มีใครรู้ เมื่อเจ้าหญิงเดินทางออกไปที่ตลาด พระองค์ก็เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ไม่มีในวัง รวมทั้งเรียนรู้ดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนไปด้วย เจ้าหญิงเดินไปเรื่อยๆ จนชนเข้ากับคนคนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ เจ็บหรือเปล่า ซึ่งเขาคนนั้นก็คือวัน ช่างปั้นหุ่นนั่นเอง ทันทีที่ทั้งสองสบตากัน ก็รู้สึกชอบพอ ราวกับเป็นรักแรกพบ ไม่เป็นไรค่ะ ข้าไม่ได้เจ็บตรงไหนเลย ขอโทษจริงๆครับ ข้ามัวแต่เดินเลือกซื้อของสำหรับตกแต่งหุ่นดิน เลยไม่ทันระวัง และทั้งสองก็แนะนำตัวต่อกัน เจ้าหญิงบอกเพียงชื่อสั้นๆของเธอว่าจันทรา ในขณะที่วันก็แนะนำตัวด้วยชื่อจริงของเขา และบอกว่าตนทำงานเป็นช่างปั้นหุ่นดิน วันนี้จะมาซื้อสีและทองคำเปลวไปตกแต่งหุ่นที่วัดมาจ้างให้เขาปั้นรูปเทวดา เจ้าหญิงได้ฟังก็รู้สึกสนใจมาก พระองค์จึงขอตามไปดูที่บ้านของชายหนุ่ม ซึ่งเขาก็ยินดีพาเธอไป เมื่อทั้งสองมาถึงบ้านของวัน เขาก็พาเธอเข้าไปดูในโรงไม้ข้างบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานปั้นหุ่น เจ้าหญิงจันทาเทวี รู้สึกตื่นตาตื่นใจ และประทับใจที่ได้เห็นหุ่นดินรูปต่างๆ ทั้งเทวดานางฟ้า นางอัปสร และสัตว์หิมพานต์ชนิดต่างๆ ว้าว สวยมากเลยค่ะ น่าทึ่งมากเลย ท่านเป็นคนที่มีฝีมือ และพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์จริงๆ ขอบคุณครับ แม่หญิง เขายิ้มเขินๆ แล้วทั้งสองก็ได้สนทนาพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง วันบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับการปั้นหุ่น และเจ้าหญิงก็ตั้งใจรับฟัง รวมทั้งใส่ใจถามเรื่องต่างๆ จนทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดก็ถึงเวลาที่เจ้าหญิงจะต้องเสด็จกลับวัง เธอจึงร่ำราชายหนุ่มและสัญญาว่าจะกลับมาพบเขาอีก ซึ่งวันก็มอบตุ๊กตาดินเผาตัวเล็กๆให้กับเจ้าหญิงไว้เป็นที่ระลึก ทันทีที่กลับมาถึงวัง เจ้าหญิงจันทาเทวีก็นำตุ๊กตาดินเผาออกมาจากถุงผ้า ตั้งไว้บนโต๊ะข้างเตียง เธอนั่งมองตุ๊กตาดินเผารูปเทวดาตัวน้อยอย่างมีความสุข พลางคิดถึงวันไปด้วย หัวใจที่ไม่เคยรู้จักความรัก เช่นหนุ่มสาวของเธอ กลับพองโตด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน และก็คิดอยากให้ถึงวันรุ่งขึ้นเร็วๆ จะได้ไปพบกับวันที่บ้านอีก ทางด้านวันนั้น เขาก็พักเหนื่อยจากงานปั้น และนั่งลงที่แคร่หน้าบ้าน มองพระจันทร์กับดวงดาว เขาแปลกใจที่ตัวเองไม่เคยพูดคุยสนุกสนานแบบนี้มานานมาก แต่ทันทีที่เขาได้พบเจอแม่หญิงจันทราก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด เขายิ้มกับตัวเอง เมื่อคิดถึงใบหน้าที่งดงามของเธอ และหวังว่าจะได้เจอเธออีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหญิงจันทราเทวีก็รีบทำธุระต่างๆ และปลอมตัวเป็นสามัญชนออกไปในเมืองอีก สิ่งแรกและสิ่งเดียวที่เธออยากไปนั่นก็คือ บ้านของวัน ทันทีที่เธอไปถึงก็พบว่าเขากำลังทำงานอยู่ในโรงไม้ เธอจึงทักทายและยิ้มแย้มแจ่มใส แล้ววันก็ดีใจมากที่ได้พบเธออีก อรุณสวัสดิ์ค่ะ ออกมาทำงานแต่เช้าเลยเหรอคะ อรุณสวัสดิ์ครับ ใช่ครับ ข้าจะเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าทุกวัน จะเลิกก็เย็นๆนู่นล่ะครับ ค่ะ วันนี้ปั้นหุ่นเทวดาให้เสร็จใช่ไหมคะ ครับ แล้วเจ้าหญิงก็เดินเข้ามาดูผลงานของชายหนุ่มที่เขากำลังปั้นอยู่ หุ่นเทวดาสององค์ที่กำลังพนมมือ ถูกขึ้นรูปไว้แล้ว มีรูปร่างที่อ่อนช้อยงดงาม ตอนนี้เขากำลังเก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆ และจะใช้มีดแกะสลักลวดลาย เจ้าหญิงจึงขอนั่งดูเขาทำงาน และพูดคุยเรื่องต่างๆไปด้วย ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและมีความสุข แต่วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เจ้าหญิงออกมาพบวันที่บ้านเช่นนี้ติดต่อกันหลายวัน จนเขาอยากไปพบเธอที่บ้านบ้าง จึงถามเจ้าหญิงว่าบ้านของเธอนั้นอยู่ที่ไหน แต่เจ้าหญิงไม่สามารถบอกความจริงได้ จึงจำเป็นต้องโกหกว่าบ้านของเธอนั้นอยู่ไกล จนชายหนุ่มเริ่มสงสัย แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรมาก วันหนึ่ง วันก็ชวนเจ้าหญิงจันทาเทวีไปทำบุญ ถวายหุ่นที่เขาปั้นเสร็จให้กับทางวัด แม้เจ้าอาวาสจะจ้างเขา แต่ชายหนุ่มก็ปฏิเสธที่จะรับเงิน และบอกว่าเขายินดีที่จะถวายให้วัดโดยไม่คิดเงิน เจ้าหญิงจึงยินดีที่จะตามวันไปที่วัดด้วย เธอคิดว่าจะนำเงินของตัวเองไปถวายวัด เมื่อไปถึงวัด เจ้าหญิงจันทาเทวีและวันก็คลานเข้าไปพบท่านเจ้าอาวาสในกุฏิ ทันทีที่ท่านเห็นหญิงสาว ก็จำได้ทันทีว่าเธอคือเจ้าหญิง เพราะท่านเคยเข้าไปรับบิณฑบาตในวัง แต่เจ้าหญิงจำท่านไม่ได้ และแก้ตัวว่าเจ้าอาวาสจำผิด จึงรีบถวายเงินและชวนวันกลับบ้าน ชายหนุ่มก็เริ่มสงสัยมากขึ้น และบอกท่านเจ้าอาวาสว่า เขาปั้นหุ่นเทวดาเสร็จแล้วจึงนำมาถวาย ก่อนจะขอตัวกลับ เมื่อทั้งสองกลับมาถึงที่บ้านของวัน เขาก็ถามเธอว่าทำไมเจ้าอาวาสถึงเรียกเธอว่าท่านหญิงน้อย แต่เจ้าหญิงกลับบอกเพียงว่าท่านเจ้าอาวาสจำผิดคน และขอตัวกลับบ้าน หลังจากนั้นเธอก็ไม่มาพบเขาถึงสามวัน เมื่อเจ้าหญิงกลับไปที่วัง เธอก็เปลี่ยนเครื่องทรง เป็นเจ้าหญิง หญิงสาวครุ่นคิดกังวลและหนักใจมาก ไม่รู้จะบอกวันอย่างไร ว่าแท้จริงแล้ว เธอคือเจ้าหญิงจันทาเทวี เธอคิดว่าวันหนึ่งถ้าวันรู้ความจริง เขาอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฐานันดรแตกต่างกัน เธอเป็นเจ้าหญิงในขณะที่เขาเป็นเพียงสามัญชน วันเองก็เริ่มคิดเกี่ยวกับเรื่องแม่หญิงจันทามากขึ้น เขาเริ่มสงสัยหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเธอ และดูเหมือนว่าเธอจะมีเรื่องบางอย่างปิดบังเขา แต่สิ่งที่เขาแน่ใจเพียงอย่างเดียวก็คือ ความรักและความผูกพันที่มีต่อเธอ วันหนึ่งพระราชาก็เรียกประชุมขุนนางในวังหลวง เพื่อเตรียมจัดงานฉลองวันประสูติให้พระธิดา พระองค์คิดจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้เจ้าหญิงเป็นรูปปั้นของเธอ พระราชาจึงถามเหล่าขุนนางว่านอกจากช่างปั้นหุ่นในวังแล้ว มีใครรู้จักช่างปั้นหุ่นเก่งๆบ้าง และมีขุนนางท่านหนึ่งเสนอว่าเขารู้จักช่างปั้นหุ่นคนหนึ่งที่มีฝีมือมาก พระราชาจึงรับสั่งให้พาช่างปั้นหุ่นคนนั้นเข้าเฝ้า เพื่อร่างภาพเหมือนเจ้าหญิงจันทาเทวีก่อนจะนำไปเป็นแบบปั้นหุ่นดิน ต่อมาขุนนางท่านนั้นก็พาวันเข้าเฝ้า โดยบอกกับพระธิดาว่าให้แต่งตัวสวยๆรอ เจ้าหญิงจันทาเทวีจึงทำตามคำสั่ง และมานั่งรอที่ท้องพระโรงพร้อมเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ทันทีที่ขุนนางพาวันเข้ามาเฝ้า ทั้งสองฝ่ายต่างตกใจมาก และคาดไม่ถึงว่าความลับที่ถูกปิดบังมาตลอดจะถูกเปิดเผย ชายหนุ่มเพิ่งรู้ว่าแท้จริงแล้วหญิงสาวที่เขาแอบหลงรักก็คือเจ้าหญิงจันเทวีนี่เอง กระหม่อม ตามปฏิมากรช่างปั้นหุ่นที่มีฝีมือดีเข้าเฝ้าแล้วพะยะค่ะ เขาชื่อว่าวันพะยะค่ะ ถวายบังคมพะยะค่ะฝ่าบาท พระมเหสี องค์หญิง และพระราชาก็รับสั่งให้เขาปั้นหุ่นดินเหมือนขนาดเท่าองค์จริงของพระธิดา โดยร่างภาพเหมือนไปก่อน เขารับปากว่าจะทำถวายอย่างสุดฝีมือ บรรยากาศระหว่างการร่างภาพ เป็นไปอย่างเงียบงัน เจ้าหญิงไม่พูดคุยกับวันแม้แต่น้อย แต่เธอจ้องมองเขาไม่วางตา พลางรู้สึกผิดที่โกหกเขา แต่ในเวลานี้เธอไม่อาจพูดอะไรได้อีกแล้ว เวลานี้เธออยู่ในฐานะเจ้าหญิง ภายใต้สายตาของท่านพ่อท่านแม่ ทางด้านวันก็รู้สึกอึดอัดใจ ที่เขาได้รู้ความจริงกระทันหัน แม้ว่าแม่หญิงจันทา คือเจ้าหญิงจันทาเทวี เขาจะรดดินสอร่างภาพเหมือนของเจ้าหญิงลงในกระดาษด้วยความตั้งใจและความเจ็บปวด ตั้งแต่นี้ไปเขาคงหมดโอกาสที่จะพูดคุยกับเธออีก ผ่านไปหลายชั่วโมง การร่างภาพก็เสร็จสิ้น วันกราบทูลพระราชาว่าจะปั้นหุ่นดินที่งดงาม ถวายและทูลลา เจ้าหญิงจันทาเทวีจึงได้แต่มองตามชายหนุ่มที่หันหลังเดินออกไปจากท้องพระโรง วันเวลาผ่านไป เจ้าหญิงจันทาเทวี แล้ววันจึงได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น วันมุ่งมั่น กับการปั้นหุ่นของเจ้าหญิง เขาลงมือเลือกดินเหนียวที่ดีที่สุดมาปั้นหุ่น มือที่แข็งแกร่งหนวดผสมดินกับน้ำจนได้ความเหนียวพอเหมาะ ขึ้นแบบเป็นรูปร่างขนาดเท่าองค์หญิง ระหว่างที่เขาทำงานอยู่นั้นก็มีใครบางคนมาพบเขาที่บ้าน ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น ก็พบเจ้าหญิงที่แต่งกายเยี่ยงสามัญชน มาพบเขาเช่นเคย วันจึงรีบคุกเข่าลง ถวายบังคมพะยะค่ะองค์หญิง ลุกขึ้นเถอะ ตอนนี้ข้าคือแม่หญิงจันทา คนเดิมที่อยากมาคุยกับท่าน แม้วันจะปฏิเสธที่จะเรียกและพูดคุยกับเธอเช่นสามัญชนเช่นเดิม แต่เจ้าหญิงก็ขอร้อง ทั้งคู่จึงได้นั่งพูดคุยกัน ท่านพูดคุยกับข้าเหมือนเดิม เหมือนเวลาที่เราเคยคุยกันนั่นแหละ แต่ตอนนี้ข้าอยู่นอกวัง ก็ได้ครับ แม้วันจะรับปาก แต่ท่าทีของเขากลับไม่เหมือนเดิม เขาพูดน้อยลง ระมัดระวังคำพูดมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัด ทำให้เจ้าหญิงเข้าใจผิดว่า วันไม่อยากคุยกับเธอ ทั้งที่ในใจลึกๆ เขาคิดถึงเธอ อยากพูดกับเธออย่างสนุกสนานเหมือนเดิม แทบใจขาด แต่เขาก็ทนเก็บความรู้สึกทั้งหมดไว้ แค่เพียงเพราะฐานันดรที่แตกต่างกัน เจ้าหญิงที่เห็นว่าบรรยากาศในการพูดคุยเป็นไปอย่างอึดอัด ทั้งสองฝ่าย เธอจึงกลั้นน้ำตาและขอตัวกลับวัง ข้าต้องกลับแล้วล่ะ ท่านเองก็รักษาสุขภาพด้วยนะ แล้วพบกันอีกในวัง ครับ ลาก่อน ชายหนุ่มพูดออกไปสั้นๆ โดยไม่คิด ทำให้เจ้าหญิงยิ่งเสียใจมาก และคิดว่าวันคงไม่อยากพบเธออีก วันเวลาผ่านไป คืนแล้วคืนเล่า เจ้าหญิงจันทาเทวี ก็ยังคงเก็บความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้ นางเอาแต่นอนร้องไห้ มองตุ๊กตาดินเผาตัวเล็ก ที่ชายหนุ่มนั้นเคยมอบไปให้เป็นที่ระลึก ในขณะที่วันก็ปั้นหุ่นดินรูปเจ้าหญิงที่เขารักอย่างสุดฝีมือ เขาใส่ความรักและความรู้สึกทั้งหมด ถ่ายทอดผ่านมือทั้งสอง และการแกะสลักบนหุ่นที่ถูกปั้นอย่างปราณีต หลายเดือนผ่านไป วันก็ทำหุ่นปั้นรูปเจ้าหญิงจันทาเทวีเสร็จสิ้น เขามองหุ่นเต็มตัวขนาดเท่าองค์จริงที่มีความละเอียดอ่อนช้อยสวยงาม ราวกับเป็นเจ้าหญิงตัวจริง เขาครุ่นคิดที่จะนำหุ่นไปถวายในวัง และพบเจ้าหญิงอีกครั้ง แม้ว่าหลายเดือนที่ผ่านมา เขาจะไม่ได้พบเธออีกเลย วันจึงอุ้มหุ่นดินไปถวายและขอเข้าเฝ้าพระราชาพระมเหสีและเจ้าหญิง แต่เมื่อเขาไปถึงวัง ก็พบว่าเหล่าขุนนางข้าราชบริพารทั้งหลาย ต่างอยู่ในความโศกเศร้าผิดปกติ จนเมื่อพระราชาได้เสด็จออกมาท้องพระโรงเพียงลำพัง โดยไม่มีพระมเหสีและเจ้าหญิงเสด็จตามมาด้วย เมื่อพระองค์ได้มองดูหุ่นปั้น ก็ให้ชื่นชม ขอบใจเจ้ามากนะ หุ่นนี้เหมือนจันทาเทวีมากทีเดียว ข้ารู้สึกเหมือนกับนาง ยังมีชีวิตอยู่จริงๆ วันได้ฟังพระราชากล่าวเช่นนั้นก็แปลกใจ จนพระราชาเสด็จเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ร้องไห้ ถึงพระธิดา ข้ายังทำใจไม่ได้เลย ว่าลูกหญิงจะจากไปแล้ว ทั้งที่อายุยังน้อย ข้ากับพระมเหสี ตั้งใจจะมอบหุ่นดินนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดแท้ๆ สิ่งนี้ทำให้วันรู้สึกเหมือนกับฟ้าฟาดลงกลางใจเขา แต่ชายหนุ่มไม่คิดเลยว่าเจ้าหญิงจันทราเทวีจะตายแล้วระหว่างที่เขาไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน เพราะพระราชา เขาบอกว่าเจ้าหญิงเพิ่งตายไปก่อนหน้าที่เขาจะเดินทางนำหุ่นดินมาถวายที่วังเพียงสามวัน ช่างปั้นหนุ่มไม่คาดคิดเลยว่า วันนั้นเมื่อหลายเดือนก่อน คือวันสุดท้ายที่เขาจะได้เจอเธอ วันจึงกลับบ้านด้วยความเศร้า แม้เขาจะได้รับเงินรับรางวัลมามากมายจากพระราชาเพื่อเป็นค่าจ้าง เมื่อเขากลับมาถึงบ้านก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก ทุกข์ทรมานกับความผิดที่ไม่สามารถบอกรักเธอ ในวันที่เธอยังมีชีวิตอยู่ และยืนอยู่ต่อหน้าเขา วันนั้นที่พวกเขาพบกันครั้งสุดท้าย ชายหนุ่มก็เอาแต่เก็บความรู้สึก และพูดคุยกับเธอน้อยมาก เพราะความกลัวในความแตกต่างทางฐานันดร วันเอาแต่โทษตัวเองที่ทำให้องค์หญิงเสียใจ และทำให้เธอเข้าใจผิด วันเวลาผ่านไป วันก็เอาแต่เก็บตัวเงียบในบ้านด้วยความเศร้า เอาแต่นอนไม่ลุกขึ้นมาทำงานปั้นหุ่น ไม่กินอาหาร จนร่างกายผ่ายผอม ใบหน้าที่เคยหล่อเหลามีสง่าราศี กลับดูซีดเซียวและหมองเศร้า วันเอาแต่รำพึงรำพัน คร่ำครวญ หาเจ้าหญิงจันทราเทวี วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนอนหลับ วิญญาณของเจ้าหญิงก็มาเข้าฝัน ในฝันนั้นเจ้าหญิงกลับมาหาเขาที่บ้านอีกครั้งด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอเดินเข้ามาปลุกเขาในห้อง วิญญาณของเจ้าหญิงจันทราเทวี ได้เห็นหุ่นดินที่นำมาถวายในวังก็ดีใจ และชอบมาก เธอจึงมาขอบคุณเขา ลุกขึ้นเถอะจ้ะ วัน ท่านเอาแต่นอนแบบนี้ไม่ดูแลตัวเองเลยไม่ได้นะ ชายหนุ่มเห็นเจ้าหญิงมาปลุกก็ดีใจ และพยายามลุกขึ้น ข้าอยากขอบคุณท่าน หุ่นดินที่ท่านมอบให้ข้าเป็นของขวัญวันเกิด สวยงามมากทีเดียว ข้าดีใจมาก องค์หญิง ข้าดีใจที่ท่านกลับมา ข้าอยากขอโทษท่าน ขอโทษข้าทำไมล่ะ ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ชายหนุ่มจ้องมองใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอ และเขาก็ดึงตัวเธอเข้ามากอดในอ้อมแขน ข้าขอโทษ ที่ข้าเก็บทุกอย่างไว้ในใจ โดยไม่บอกองค์หญิง ข้ารักท่าน องค์หญิงจันทรา เมื่อเจ้าหญิงได้ยินคำบอกรักจากปากของเขาเช่นนี้ก็ดีใจมาก แม้ในเวลานี้ทั้งคู่จะพบกันในความฝันที่ไม่ใช่ความจริง แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความรักและความอบอุ่นที่เขามีให้เธอ ผ่านหุ่นดินที่เขาตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดแก่เธอ เจ้าหญิงจันทราเทวีจึงให้กำลังใจและปลอบโยนวันให้ก้าวข้าม ผ่านความเศร้าและความรู้สึกผิดหวัง ทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างเปิดอก และได้บอกรักกันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ลาก่อนนะ ข้าต้องไปแล้ว โปรดมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและความหวังแทนข้าด้วย ข้าก็รักท่านเช่นกัน และร่างของเธอก็เปล่งประกายระยิบ ก่อนจะเลือนลางหายไปกับสายลม เช้าวันรุ่งขึ้น วันก็ตื่นมาพร้อมกับความสุข ความสงบในจิตใจ เขาได้บอกรักและความรู้สึกทั้งหมดให้แก่เจ้าหญิงจันทราเทวีได้รับรู้แล้ว วันนี้เขากลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง วันลุกขึ้นอาบน้ำโกนหนวด จากนั้นก็ขอเข้าเฝ้าพระราชาและพระมเหสีอีกครั้ง วันบอกถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ของเขาว่าจะปั้นหุ่นเพื่อเป็นอนุสาวรีย์แก่เจ้าหญิงจันทราเทวี เพื่อให้ชาวเมืองโรจนนครได้รำลึกถึงคุณงามความดีและความรักของเจ้าหญิงที่มีให้ประสบนิกรโดยตลอด ซึ่งพระราชาและพระมเหสีก็เห็นด้วย วันจึงเดินทางกลับมาที่บ้าน เตรียมดินเหนียวอุปกรณ์ต่างๆ เขาร่างแบบหุ่นดินลงในกระดาษและลงมือปั้นอนุสาวรีย์ด้วยความรักและความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะมอบให้เธอกลับมาชีวิตในหุ่นดินอีกครั้ง วันเวลาผ่านไป จากวันเป็นเดือน อนุสาวรีย์เจ้าหญิงจันทราเทวีก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้น จนเสร็จสมบูรณ์ในที่สุด วันก็ปั้นหุ่นดินเจ้าหญิงในท่ายืน ใบหน้ายิ้มแย้มอ่อนโยน สวมชฎาเครื่องทรงเต็มยศ มีฐานรูปสี่เหลี่ยม สูงสองชั้น แกะลายกนก ประดับทองคำเปลว สวยงดงาม ราวกับเจ้าหญิงยังมีชีวิตอยู่ เมื่อพระราชาและพระมเหสีได้ดูหุ่นดินอนุสาวรีย์นี้ก็ทรงปลาบปลื้ม และดีใจมาก ทั้งสองพระองค์จึงให้รางวัลอย่างงามแก่ชายหนุ่ม นอกจากนี้ยังทรงให้ขุนนางนำอนุสาวรีย์ไปประดิษฐานตั้งไว้กลางเมือง และเสด็จไปทำพิธีเปิดด้วยองค์เอง เมื่อชาวเมืองได้เห็นอนุสาวรีย์เจ้าหญิงก็รู้สึกอัศจรรย์ใจกับความวิจิตรงดงาม และเสมือนจริงของอนุสาวรีย์ ยิ่งเมื่อได้รู้ว่าเป็นผลงานของวันก็ยิ่งชื่นชมยินดี และให้ความสนใจ ชาวบ้านจึงได้ไปพูดคุยและเยี่ยมเยียนชายหนุ่มที่บ้าน ทำให้ในแต่ละวัน บ้านของเขาที่เคยเงียบเหงา ก็กลายเป็นที่รู้จัก และมีคนไปมาหาสู่ บางคนก็เลือกซื้อผลงาน ในขณะที่บางคนก็ให้ความสนใจมาดูและนำไปบอกต่อ ทุกคนจึงได้เรียนรู้นิสัยใจคอของวันมากขึ้น และรู้ว่าช่างปั้นผู้นี้ที่เงียบขรึมและเก็บตัว แท้จริงแล้วเขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน และมีอัธยาศัยดี นับแต่นั้นมา วันก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มีคนมากมายมาจ้างให้เขาปั้นหุ่นตามที่ต่างๆ และยังมีคนสนใจมาซื้อผลงานของเขาถึงที่บ้านอีกด้วย นอกจากนี้วันยังใช้ชีวิตในแต่ละวันไปกับความสุขมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงาน และยังแบ่งเวลาไปทำงานเพื่อสังคม และคอยถ่ายทอดเรื่องราวคุณงามความดี ถึงประวัติของเจ้าหญิงจันทาเทวี ให้ชาวบ้านและเด็กๆรุ่นหลังได้รับรู้ แม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความรักที่เขามีต่อเจ้าหญิงก็ยังคงอยู่เสมอ วันเวลาผ่านไป จากประติมากรช่างปั้นหุ่นดินธรรมดาคนหนึ่ง ก็ร่ำรวยจากผลงานที่เขาทำ บรรดาเศรษฐีและวัดวาอารามต่างๆ ก็จ้างเขาไปปั้นรูปปั้นตามที่ต่างๆ นับวันผลงานของเขาก็ยิ่งทวีความงดงามขึ้น ตามประสบการณ์ที่สัมผัสตามกาลเวลา ชื่อเสียงของเขาจึงเป็นที่รู้จักไปถึงต่างเมือง จากโรงไม้เล็กๆ ที่เขาใช้ปั้นหุ่น ก็กลายเป็นอาคารไม้ขนาดกลางสำหรับใช้ทำงานและจัดแสดงผลงานไปด้วย นอกจากนี้เขายังเปิดสอนพิเศษให้ชาวบ้านทั่วไปและเด็กๆรุ่นใหม่ ได้เข้ามาเรียนงานปั้นด้วย วันตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้ให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาเรียน ในเวลาว่าง เขาก็จัดงานระดมทุน เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากไร้ เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของเจ้าหญิงจันทาเทวี โดยการแจกอาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรคให้กับชาวบ้านที่ยากจน ในหมู่บ้านต่างๆ ในนามของเจ้าหญิง ทุกคนจึงรักและซาบซึ้งในน้ำใจ และความดีของวันและเจ้าหญิงจันทาเทวีที่จากไป วันหนึ่งในขณะที่วันกำลังก้มหน้าก้มตา ปั้นโหนดินอยู่ ก็มีหญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาดูผลงาน หญิงสาวเอ่ยทักทายชายหนุ่มด้วยน้ำเสียงที่สดใส สวัสดีค่ะ ข้ามาขอดูผลงานศิลปะหน่อย จะซื้อไปเป็นของขวัญให้พ่อของข้าน่ะ เมื่อชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น เขาก็ต้องตกใจที่หญิงสาวที่มาขอซื้อผลงานของเขานั้น มีใบหน้าละม้ายคล้ายเจ้าหญิงจันทาเทวีมาก ทำให้ชายหนุ่มนั้นถึงกับชะงัก และแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จนแน่ใจว่าเขาไม่ได้ฝันไป แต่หญิงสาวผู้นี้มีตัวตนอยู่จริง และกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่เธอไม่ใช่เจ้าหญิงจันทาเทวีอย่างแน่นอน หญิงสาวมองหน้าเขาแล้วก็ยิ้ม ข้าชื่อจิตตานะ ยินดีที่ได้รู้จัก เอ่อ ครับ เชิญเลือกดูก่อนตามสบายเลยครับ แล้ววันก็แนะนำผลงานต่างๆให้แก่จิตตา เธอมีความสนใจในงานปั้นของเขามาก และเลือกซื้อหุ่นดินรูปหงส์กลับไปเป็นของขวัญให้พ่อของเธอ ชายหนุ่มเองก็จ้องมองเธอไม่วางตา จิตราช่างเหมือนกับเจ้าหญิงจันทาเทวีมากเหลือเกิน แต่เธอตายไปแล้ว หญิงสาวซึ่งรู้สึกชอบงานศิลปะของเขามาก จึงตัดสินใจถามและขอเรียนงานปั้นกับวัน ซึ่งเขาก็ยินดีสอนให้ ข้าขออนุญาตมาเรียนงานปั้นกับท่านได้ไหม ที่จริงข้าเองก็อยากเรียนมานานแล้วน่ะ ได้ครับ ข้ายินดีสอนให้ท่าน ขอบคุณค่ะ หลังจากวันนั้นจิตตาก็ได้มาเรียนงานปั้นหุ่นดินที่บ้านของวันทุกวัน ทั้งสองจึงได้พูดคุยและทำความรู้จักกันมากขึ้น และก็พบว่ามีความสนใจเหมือนกัน และมีนิสัยหลายอย่างที่คล้ายกัน ไม่นานความผูกพันก็กลายเป็นความรัก จนหลายเดือนต่อมา วันก็ได้แต่งงานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับจิตรา เขาเรียนรู้จากความรักครั้งก่อน และให้ความสำคัญ กับการแสดงความรู้สึกมากขึ้น ชีวิตคู่ของเขาและจิตตาจึงเป็นไปอย่างมีความสุขและราบรื่น ปราศจากความแตกต่างทางฐานันดร และวิญญาณของเจ้าหญิงจันทาเทวีก็เฝ้ามองพวกเขาทั้งสองจากที่ไกลๆ อย่างมีความสุขเช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรให้ความสำคัญกับทุกช่วงชีวิต และการบอกกล่าวถึงความรู้สึกตรงไปตรงมา สำคัญกว่าความรักและการใช้ชีวิตคู่